เอ้าเฮ้ย สวัสดีวัยรุ่นเมกา <laughs> โอ้ my god โอ้นี่มันจะเป็นเกมอะไรครับเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนไม่ cast เกมแบบ10 ปีที่แล้วอะไรที่แบบว่าเก่าๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปย้อนรอยอดีตกันว่าเกมเก่าๆนั้นมันมีอะไรบ้างนะทุกคน สมมุติว่าแบบเกมที่แบบว่า10 ปีที่แล้วนะแบบกำลังเป็นวุ้นอยู่เลยแต่ก็เคยเล่นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะทุกคนไปเริ่มกันเลย let's go เอาละก่อนอื่นนะทุกคนเดี๋ยวผมขอเข้า Play Store ก่อนนะทุกคนเอาละตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้า Play Store นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้มันมีอะไรวะยีดอะไรมาเนี่ยเกมอะไรนี่ <laughs> เกมแต่งหน้าเลยโอ้ นี่มันโทนี่กระตากนี่วะ <laughs> เป็นแมว นี่เลยสมัยแบบ เป็นวุ้นน่ะนี่เกมนึงเดี๋ยวเราโหลดเอาไว้นะทุกคน นี่เราเจอแล้วเราเจอเกมแรกของเราแล้วนะครับ อ๋อเกมนั่นไงนี่คันนี้เลยนี่จำได้เลยนี่โหแบบตอนนั้นสุดยอดเลยนะทุกคนแบบชอบมากนะอีกเกมหนึ่งเลยก็คือเกมซอมบี้นะทุกคน ซอมบี้นี่เกมนี้ นี่เป็นไงเดี๋ยวโหลดเอาไว้โหลดเอาไว้ โอ้นี่ไงนี่เจอแล้วนี่เกมในตำนานนี่เกือบจะลืมแล้วไหมล่ะนี่นะฮะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะทุกคนเอ้ยมันยังมีอีกเกมหนึ่งนะอะไรวะเกมนั้นน่ะเกมไอ้นี่นั้นน่ะ เกมอะไรวะ อันนี้ก็เป็นเกมเก่าที่ว่าเคยเล่นมาตั้งแต่แบบเป็นวุ้นนะทุกคนนี่แต่มันยังไม่เก่าพอไง เกมคุณยายอะคุณยายอะไรวะ คุณยายแกนนี่คืออะไรวะ อ๋อ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ก็เคยเล่น เอานี้เกมนี้ได้คุณยายแกนนี่นี่ ผมเคยแค้นนะเกมนี้เนี่ย <laughs> กรี๊ดแตกเลยละกันยายวิ่งเลยเหรอนี่เจอละเจอละ นี่แหละเกมนี้แหละเคย นี่นะทุกคนมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะแบบมันเหมือนเกมมันนั่นไง ที่แบบว่ามันอยู่ข้างบน รถไฟนะ ที่เราวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็จะมีหมาไล่ตามกัดนะ โอเคทุกคนมันก็จะมี1 1 2 3 4 5 6อันนี้มาไงวะ อ๋อไม่เกี่ยวนะเกมนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยนะทุกคน เกมอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ไมต้าคิงเหรอต้าคิงเลยเหรอ
Oh, wow.
อันนี้มันก็จะถามอายุของเราอู้ สวัสดีเจ้าแมวน้อย อ๋อเราต้องลูบหัวใช่ไหม ออกมาซะ มึงหิวเหรอ อ๋อ อะไรตัวอะไรนี่อ๋อ อ๋อ หิวไงเราต้องป้อนอาหารนะทุกคน มึงเป็นไร อ๋อเก็บขี้ อ้าว ก็ไปขี้ดิเฮ้ย อ๋อ เอา อ๋อจิบ ปวดฉี่นะ นั่นได้ตัวอะไรวะนี่อ๋อ ไปละเอา นี่ยังวะ ทำอะไรอีกเอา หิวนอน นอนนะลูก ปิดไฟปิดไฟ จะตั้งชื่อ แมวของเรานะครับแมวของเรานี่จะชื่อผมจะตั้งชื่อแมวของเราว่า <laughs> มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยทุกคนมันไม่ได้ยินเสียงนะช่างแม่งแล้วกัน <laughs> อ้าวนี่ก็คือรถของเรานะทุกคนก็จะมีหน้า เราก็จะหน้าเออนิดนึงนะทุกคนดูดิ ประมาณนั้นน่ะตอนนี้ทุกคนผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นง่ายมากเลยนะทุกคนแบบเราจะต้องขับรถไปเรื่อยๆอย่าให้คอเราหักแล้วก็แบบว่า จะต้องทรงตัวให้อยู่นะทุกคนแล้วเราก็จะเก็บเพชรเก็บพลอยเก็บตังไปซื้อรถซื้อเรือดำน้ำซื้อปลาวาฬปลาโลมาอะไรพวกนั้นนะครับทุกคนแล้วก็แล้วเราจะแบบว่า เราต้องห้ามตายนะทุกคนเราจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามเก็บน้ำมันให้ได้นะทุกคนเพราะว่าน้ำมันนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าเราไม่เก็บน้ำมันเนี่ยแบบว่าเราจะไม่สามารถเคลื่อนขยับรถไปได้นะทุกคน
Oh, wow.
เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่ใกล้เส้นชัยขึ้นมาแล้วนะทุกคนเหลือนิดนึงนะฝั่งฝันรอเราอยู่เอาชิบหายละเรามาเจอหล่มแบบนี้เราต้องแบบขยับไป
Oh, wow.
เฮ้ย ขอหักนะไปหาเล่นกันได้นะทุกคนมันเป็นเกมที่เก่ามากแล้วก็แบบน่าเล่นมากนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าไปโอครับ โอเคครับโอเคครับทุกคนเกมต่อไปของเราก็คือเกมซอมบี้นะฮะ นี่เกมซอมบี้ในตำนานนะทุกคน อ๋อโหลดนะโหลดมาเกมที่เกมเมื่อกี้ไงทำไมมันเสียเวลานี่อ๋อมาแล้ว ใจร้อนนะ นี่ อู้ช้าว่ะช่างแม่งแล้วกัน
Oh, wow.
เอาละทุกคนเกมนี้เนี่ยมันจะบอกว่า มันจะให้เราเลือก อายุนะทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอายุประมาณเกือบจะ100 ปีแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก จ้าเอ๋เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรอ่ะอุ้ยมีลูกตาด้วย อ๋อกรีด ทำอะไร เราต้องตัด ฉับนี่ นี่นะเราจะต้องใช้หัวสมองนะทุกคนปาดอันนี้นี่เป็นไงเราจะเก็บดาวไปด้วยนะ อันนี้แล้วกัน โอ้ โอ้ เฮ้ย ประมาณนี้นะทุกคนก็ไปหาโหลดเล่นกันได้นะทุกคนมันก็สนุกเหมือนกันนะเกมแบบตอนที่ผมแบบกำลังเป็นวุ้นไงโอเคครับทุกคนเกมต่อไปกันเลยอันนี้จะเป็นเกมคล้ายๆกับเกมผีนะทุกคนมันก็จะเป็นยายสปีดอุ้ย
Wow.
ยายอะไรวะ เออมันชื่อยายอะไรวะ ก็ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะทุกคนแบบกรี๊ดแตกเลยนะ แล้วก็นี่ แกนนี่อ๋อยายแกนนี่ไงมันก็ง่ายๆนิดนึงนะทุกคนเราแต่ว่าต้องหาชิ้นส่วนรถไงหาชิ้นส่วนรถแล้วก็ไปซ่อมรถจากนั้นเราก็จะออกจากบ้านคุณยายแกนนี่ได้นะทุกคนก็ไม่ยากนะหาโหลดเล่นกันได้นะ วันที่หนึ่ง ตอนนี้นี่ฉันอยู่ตรงไหนเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่บนเตียงนะ ที่นี่ที่ไหนกัน คุณยายเหรอ ตอนนี้ที่ฉันอยู่ตรงไหนนี่ เปิดออกมา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องหา นี่เราเจอแล้วเราเจอหมอแบตแล้วนะทุกคนนี่ เราจะต้องไปหา โรงรถ ผมจำได้ว่าโรงรถอยู่แถวๆนี้นะ เราต้องผลักกล่องไปก่อน ออกสิ อุ้ย โอ้ ตกใจนะ ลุกขึ้นเร็วๆดิเฮ้ย อ๋อ มันช้านะ เราจะเล่นเกมเร็วนะทุกคนมันมาเร็ว ไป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  สวัสดีค่ะ โอ้คุณยายไปแล้วไปละ ลาก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ โอ้ยมันติดว่ะ เออ อะไรอ่ะ ว้าว อุ้ยอู้ shit ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายมาแล้วเยี่ยมาแล้ว อู้ว้าว อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย กูตาย เอ้า ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอยู่นออีแม่
Wow.
เฮ้อมันยังไปได้อยู่นะ โอ้เลือดติดหน้าวะ กล่องอะไรมาขวางทางวะ คนเขาจะไปทำภารกิจนะเฮ้อุ้ย โอเคทุกคนนี่ก็เป็นเกมสุดท้ายของเรานะทุกคนมันก็คือเกม <laughs> คุณยายเป็นโคตรเฟี้ยวอ่ะอันนี้มันจะให้เลือกอายุนะครับเนี่ยตอนนี้เราอายุเท่าไหร่110แม่งเลยว้าวดูหน้าคุณยายสิโอ้โห คุณยายแม่งเฟี้ยวอ่ะแอนเกิ้ง
Wow.
<laughs> แอนเกิ้ง แอนเกิ้ง การลัน <laughs> แอนเกิ้งการลันคืออะไรวะ ชีดมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้นะฮะ ลูดขึ้น ลูดขึ้นอย่างนี้
Wow.
ลูดลงมันจะ ลูดลง ซ้ายขวา อ๋อรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน กูสายไม่ได้เฮ้ย จะให้กูสายไงวะ เอ้า มันสายไม่ได้อะไรเนี่ย โอ้พระเจ้า อ๋อมันต้องเล่นในโทรศัพท์นะทุกคน โอเคทุกคนแบบถ้าใครอยากจะเล่นก็โหลดมาได้นะทุกคนนะแค่พิมพ์ไปว่ายายวิ่งนะ เขาไม่ได้จ่ายนะเพราะถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะถ้าแบบว่าถ้าใครชอบแบบนี้นะไปละจุ๊บๆเพื่อเธอ เพื่อฉันก็ได้
Wow.
เพื่อฉัน จุ๊บๆ